สวัสดีค่ะ เจอกับบรรยากาศที่ฟินแลนด์ด้วยกันค่ะ วันนี้ก็อีกแล้วค่ะ คุณตาดันหิมะวันนี้ก็3รอบแล้วค่ะ เมื่อคืนหิมะตกลงมาหนักค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าพวกเราก็ได้ดันหิมะกันแบบนี้แหละค่ะ สำหรับพี่ๆน้องๆเคยเข้ามาชมแล้วก็อาจจะรู้นะคะเนาะทำไมเราถึงดันหิมะออก ถ้าไม่ดันออกเดี๋ยวก็จะแน่น เวลาฝนตกลงมาก็จะละลายเป็นน้ำแล้วก็จะเกาะตัวกันเป็นน้ำแข็งในช่วงที่ว่าอุณหภูมิติดลบนั่นเองค่ะ เราก็จะเดินไม่ได้ เราก็ต้องตักออก มีพี่ๆน้องๆถามมาว่ายาย หิมะจะหยุดตกเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะหายหนาว หิมะจะหยุดตกก็ในช่วงเดือนมีนาก็จะตกมั่งหยุดมั่งอะไรอย่างกันนี้แหละค่ะ แล้วหิมะจะละลายก็ในช่วงเดือนเมษายนปลายเดือนค่ะทำไมถึงบอกว่าในช่วงเมษายนปลายเดือนถึงจะหมด มันก็แต่ละภาคแล้วค่ะ มันจะไม่เหมือนกัน ทางเฮลซิงกิทางเมืองหลวงฝั่งทางโน้น หิมะจะละลายก่อนแล้วก็จะอุ่นก่อนนั่นเองค่ะ พวกพืชผักธัญญาหารฝั่งเฮลซิงกิหรือว่าเมืองหลวงก็จะขึ้นก่อนนั่นเอง แต่ภาคยายสนก็จะขึ้นทีหลัง แล้วก็ภาคเหนือก็จะช้ากว่าบ้านยายสนอีกค่ะ เพราะว่ายายสนอยู่ภาคกลางเนาะค่ะ แล้วทีนี้ความอุ่นนะคะ ความอุ่นก็ไม่เหมือนกันเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า แต่ละภาค ภาคเหนือก็จะหนาวกว่า บางทีบางครั้งภาคยายสนก็จะหนาวอยู่บางอาทิตย์ค่ะ แต่ภาคใต้ก็เป็นบางเวลาค่ะ ภาคใต้เขาจะอุ่นกว่าเหมือนกัน นี่แหละค่ะ บางทีบางครั้งเขาถึงบอกว่า เอ๊ะ ทำไมว่าอยู่ฟินแลนด์ทำไมไม่เหมือนกัน ทางนู้นดอกไม้ผลไม้ติดลูกแล้ว ทางนี้ยังไม่ติดลูก ทางนู้นผลไม้สุกแล้ว ทางนี้ยังไม่ติด ยังไม่สุกอะไรอย่างกันนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันอุ่นไม่พร้อมกันเนาะค่ะ แต่ละภาคแต่ละเขตก็ไม่เหมือนกัน เหมือนพี่น้องเรามาเก็บผลไม้นั่นแหละค่ะ เขาก็จะเริ่มต้นมาจากเฮลซิงกิทางภาคใต้ฝั่งทางโน้น แล้วก็ขึ้นมาภาคกลาง แล้วก็ไปภาคเหนือ นี่แหละค่ะ ยายสนก็มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้รับฟัง แต่ละภาคแต่ละเขตก็ไม่เหมือนกันเหมือนบ้านเราเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ อาจจะมืดหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าตามสภาพอากาศตอนนี้มันก็มืด บ่ายโมงกว่าแล้วค่ะ มันก็จะมืดอยู่แบบนี้แหละค่ะ มันมืด ละอองหิมะละอองฝนนั่นแหละค่ะ ยายสนก็เปลี่ยนชุดไป2ชุดแล้วค่ะ <laughs> ออกมาเปียกกันไป2รอบแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นฝนปนหิมะถ้าว่ามันติดลบมากๆมันไม่ใช่ฝนปนหิมะเสื้อผ้าเราก็ไม่เปียกเลยค่ะเด้อแต่ทีนี้อันนี้มันเป็นฝนปนหิมะลงมาทีนี้เสื้อเราก็เปียกพอมันตกลงมามันก็เปียกค่ะ อันนี้แหละค่ะยายสนก็มาแชร์ชีวิตในต่างแดนให้พี่ๆน้องๆได้ชมเด้อ จะว่าหิมะมันเปียกไหมบางคนบางท่านเนาะค่ะเคยมีคอมเมนต์มาถามหิมะถ้าวันไหนแรงกดอากาศที่ว่ามันหนาวจัดๆค่ะถ้ามันหนาวจัดๆมันจะไม่เปียกค่ะมันจะเป็นฝุ่นหิมะผงหิมะลงมาแห้งๆเหมือน ถ้าว่าเป็นแบบลบจัดนะคะจะเป็นฝอยเหมือนแป้งมันนั่นแหละค่ะ มันก็จะเป็นฝุ่นเป็นผงบางทีมันก็เป็นเกล็ดหิมะลอยลงมาสวยงามหลาย หลายรูปแบบนะคะแต่วันนี้รูปแบบไม่ไหวพี่น้อง <laughs> มาปนกับฝนด้วยหิมะปนฝนลงมาค่ะคุณตาก็ดันน่ะมันหนักจ้ะ ตกลงมาใส่เสื้อใส่ผ้าเราใส่หมวกเราก็เปียกหมดเลยค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จคุณตาแต่ยังเหลือหน้าโรงรถอีกพี่น้องจ๋า คุณตายังไม่ได้ไปดันตรงหน้าโรงรถอีก ก็งานหนักเหมือนกันนี่แหละค่ะบางที คนที่ว่ามีอายุแล้วเนาะค่ะเนาะเขาจะขายบ้านเหมือนยกตัวอย่างแบบอาของยายสนนะคะแกก็จะขายมีบ้านเป็นหลังแบบนี้แกขายในช่วงฤดูร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้ตัดหญ้าแล้วฤดูใบไม้ร่วงก็จะได้กวาดใบไม้ฤดูหนาวก็จะได้ดันหิมะแบบนี้แหละค่ะแกบอกว่าไม่ไหวแกก็เลยขายบ้าน แล้วก็ไปซื้อพวกอพาร์ตเมนต์อยู่ค่ะ เพราะว่าทำไม่ไหวแล้วก็ต้องขายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่างานมันก็หนักเหมือนกันใครจะมาดันไหวยายสนยังดันไม่ไหวเลยค่ะ คุณตาบอกว่าเสร็จแล้วแล้วเหลือร่องอันเนี้ยมันเป็นร่องอยู่อีกเขาเรียก <laughs> หน้านึงเลยค่ะสองหน้าเนาะค่ะถ้าว่าเป็นเน่นั่นอันนี้มันเป็นที่หลวงค่ะเดี๋ยวเขาก็รถยังมาไม่ถึงค่ะ ถ้าหิมะตกหนักๆรถจะมาช้าค่ะรถดันหิมะในที่ว่าถนนของหลวงเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องทุกตอกทุกซอกทุกซอยถ้ามันเยอะมันก็ดันยากทีนี้เขาก็ใช้เวลานานก็ยังมาไม่ถึงจุดนี้นะคะ ลานบ้านของคุณยายเขาก็เหมา เอกชนมาดันก็ดันไปแล้วค่ะ มาเด้อมาบรรยากาศนี่ค่ะพี่น้องเอ้ยใครร้อน จะเอาหนาวไปฝาก แต่ตรงนี้จะไม่หนาคุณตามาดันว่า
ได้โชคดีมาอยู่ที่นี่
3 รอบวันหนึ่ง 3-4 รอบ
ฟินแล นด์
ตรงหน้าบันไดนี่ค่ะ
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
แกจะดันของแกอยู่เรื่อยแบบนี้แหละค่ะ
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ค่ะยายสนกับคุณตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ
ดูก และวันเวลา
เดี๋ยวให้ฟ้าสว่างกว่านี้เดี๋ยวคุณตาก็พาไปตกเบ็ดตกปลาอีกค่ะเดี๋ยวสักวันหนึ่งยายสนจะลงไปอยู่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันไม่ดียายสนก็ไม่ลงไปกับคุณตา
เก็บเห็ด เข้าป่า สุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่สีสันสดใส ตกหารักในการผจญภัย
โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ได้เข้าใจไอ
คุณตาก็บอกบ๊ายบาย คุณตาก็จะพักน้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวหน้าโรงรถค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปกินกาแฟกันก่อน มาค่ะ มากับสองตายายค่ะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ
13 kertaa tämä on.
<laughs> ยายสนบอกวันละ 3-4 ครั้ง คุณตาก็มีอารมณ์ขัน คุณตามีอารมณ์ขัน อารมณ์ขำพี่น้อง อย่าว่าแต่3 ครั้งเลย ฉันกวดมา 13 ครั้งแล้วแกบอก
ได้มีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
<laughs> วันนี้
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม